เป็น Content Creator ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง คลิปนี้จะมารีวิวให้ดูค่ะ เริ่มจากอุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายรูปเลยนะคะ ปกติแล้วเฟซจะใช้เป็น iPhone เลยค่ะ ก็จะมีทั้ง iPhone 14 Pro นะคะ แล้วก็ iPhone 16 Pro Max ที่เราใช้อยู่ค่ะ นอกจาก iPhone ก็ยังมีกล้องถ่ายรูปที่เฟซใช้ก็คือ Canon EOS M100 ค่ะ อันนี้ก็ใช้มานานแล้วนะคะ ยังคงใช้ดีอยู่เลยค่ะ แน่นอนว่ามีกล้องแล้วเราก็ต้องมีไมโครโฟนนะคะ ไมโครโฟนที่ใช้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเฟซใช้เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ เป็น Saramonic นะคะ เราสามารถเอาอันเนี้ยเสียบเข้ากับที่ iPhone ได้เลยแบบนี้นะคะ ก็คือใช้ได้สะดวกมากๆเลยค่ะ ถ้าใครดูคลิปแรกๆก็จะเห็นว่ายังใช้ไมค์แบบนี้อยู่นะคะ จริงๆ แล้วอันนี้เป็นตัวเล็กที่ชอบมากนะคะ เพราะว่าจะให้โทนเสียงที่ค่อนข้างละมุน แล้วก็เฟซชอบเสียงของอันนี้ที่สุดในบรรดาทุกไมค์ที่มีเลยค่ะ ถัดมานะคะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Boya นะคะ อันนี้เป็นไมค์ที่เป็นไมค์ไร้สายแล้วค่ะ เราสามารถเอาตัวไมค์เนี้ยเสียบเข้ากับตัวเครื่อง iPhone ของเรา หรือว่าอุปกรณ์อื่นได้เขาจะมีหัวมาให้หลายๆหัวนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเสียบไว้ที่ตัวเราเองเพื่อที่จะอัดเสียงได้เลยค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะที่ใช้อยู่นะคะ รวมถึงในคลิปนี้ที่ใช้อยู่ ก็จะเป็นไมค์ของ DJI ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่เพิ่งซื้อมาใหม่ไม่นานนะคะ ก็ใช้ดีมากๆเหมือนกัน มีตัวรับอย่างเงี้ยค่ะ 2 ตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือใช้เสียบที่กล้องหรือว่าเสียบที่มือถือของเราได้เลยค่ะในการอัดเสียง ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะคะ ซึ่งทำให้เวลาที่ใช้เนี่ยทุกคนก็จะไม่เห็นว่าเฟซติดไมค์อยู่ แต่จริงๆอ่ะมันเป็นไมค์ซ่อนอยู่ข้างในแล้วข้างนอกเนี่ยจะมีแค่แม่เหล็กค่ะ พอถ่ายคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้าสู่กระบวนการตัดต่อค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ตัดต่อถ้าเกิดว่าเป็นคลิปสั้นๆเร็วๆนะคะเฟซก็ตัดต่อผ่าน iPhone เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอันไหนยาวขึ้นก็จะใช้เป็น iPad นะคะ แต่อันนี้เป็น iPad Pro ที่ก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็อีกอุปกรณ์หนึ่งที่ใช้นะคะ แน่นอนก็คือ MacBook ค่ะ เป็น MacBook Air นะคะ ก็ใช้สำหรับการตัดต่อหรือว่าการประกบคลิปก่อนที่จะมาเป็น Final Version ค่ะสำหรับคลิปที่ถ่ายจากกล้องถ่ายรูปนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเอาเข้าคอมเนี่ยเฟซก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ที่เป็นตัว transfer ซึ่งอันที่เฟซใช้นะคะเป็นของ Ugreen นะคะ